ดีครับเพื่อนๆ วันนี้มา ดูบรรยากาศที่บ้านผมครับ ก็ตอนนี้ฝนก็จะตกแล้วครับ เป็นปีนี้เป็นปีแรกครับ ที่เมฆฝนมาเร็ว ก็จะตกแล้วครับ บางพื้นที่ก็ฝนตกลินแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกบกันดีกว่าครับ เพราะว่า ตอนนี้กบผมก็ เตรียมพร้อมแล้วครับ บางตัวก็เริ่มจะมีไข่แล้วครับ บางตัวก็ยังครับ เตรียมตัวแล้วครับ ถ้าทำบ่อเสร็จผมก็จะเอาลงไข่ทันทีเลยครับ ก็เป็นกบ ป่าผสมกบเนื้อ เพราะว่าอากาศร้อน เขาก็จะเริ่มจะมีรังไข่ เพราะว่าแถวบ้านผมอากาศไม่ค่อยหนาวครับ ปีนี้อากาศร้อนมากครับ ฝนก็ทำท่าจะตกลินแล้วครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆครับ ที่ไหนตกบ้างครับก็ ทักมาบอกด้วยนะครับ ที่บ้านผมฝนกำลังจะตกลินครับ ก็วันนี้อากาศร้อนมากครับกลางวัน ก็เป็นฟาร์มกบครับถ้าฝนตกผมก็จะเอากบลงไข่ครับ น่าจะประมาณ เดือนกุมภาครับ เพราะว่ากบเขาก็เตรียมพร้อมแล้วครับ ก็ให้อาหารทุกวัน ตอนเย็นครับ ตอนเช้าไม่ได้ให้ครับ กบก็เริ่มจะร้องแล้วครับ เพราะว่าอากาศร้อนเขาจะร้อง ผมเอาผักตบชวาใส่ไว้เพราะว่าให้เขาอยู่แบบนี้ครับจำศีล แล้วก็น้ำไม่เน่าครับ ตัวอ้วนตึ๊บเลยครับ อ้วนมากสมบูรณ์มากครับ ปีนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเย็นแล้วผมจะเอาอาหารให้กบก่อนนะครับ เพราะว่าฝนจะตกแล้ว เพราะว่าดูท้องฟ้าก็ เริ่มจะมีฟ้าร้องมาทางนู้นครับ ปีนี้ฝนมาเร็วครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเลยครับ ที่ไหนตกบ้างก็ทักมาบอกผมด้วยนะครับ ที่ไหนตก ที่บ้านผมตกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอาหารให้กบก่อนนะครับ คลิปนี้คงจะแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ